Firstly,
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ บรรยากาศยามเช้า พระจันทร์
Talk about
ยังไม่ลาจากฟ้า
of delay in
บรรยากาศยามเช้าในเมืองไม่ชมครับ เช้านี้
Of delay
มีปิ้งปลาขาว
in
ปิ้งปลาขาวตำเจียวครับ
evacuation.
ตำเจียว ปิ้งกินตอนเช้า และตอนเย็นครับ
Let's talk about
กินถึง3คาบครับ
of
ปลานี้ได้มาเยอะครับ
Let's talk about delay.
กับข้าวเช้า
Let's
มีปลาดุกด้วยครับวันนี้
Delay in evacuation.
ทานอาหารเช้าด้วยกันครับวันนี้
Firstly,
อาหารเช้าอร่อย
talk about the reason of delay in
สวัสดีครับท่านผู้ชม
Firstly,
วันนี้จะมาเล่าเรื่อง
about the
แมวตาเพชรหรือเพชรตาแมวครับ
delay in evacuation. Evacuation.
วันนี้เอาอาหารมาให้น้องแมวครับ
When
น้องแมวมา
heat
1 2 3 แบมแบม กีซอน
when
แล้วก็กิลอครับ
When the heat
มา3ตัวครับวันนี้
when heat
มีตัวน่ารักน่ารักครับ
When the heat
ส่งเสียงเหมือนกันครับวันนี้
When
กีซอนกับแบมแบมไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ครับ
heat when heat
แบมแบมนี่มาใหม่
Firstly, let's talk about the reason
แต่จะหวง มากครับ
of delay
หวงอาหาร
of evacuation.
ส่วนกีซอนมาก่อนเขา
Let's talk about
แต่โดนยึดพื้นที่ครับ
the reason of delay in evacuation.
มีก้างปลาก็มาแบ่งน้องแมวครับ
Firstly,
นี่มา3ครับ
talk about the reason
บางวันก็มา4 ครับ
delay in evacuation. When the heat
แมวตาเพชรหรือเพชรตาแมวครับ
Firstly,
เรื่องมีอยู่ว่า
the reason of delay in evacuation.
วัน หนึ่ง ประมาณเวลา 13:20 น.ครับ
About the reason
เจ้าแมวลาย เสือ
delay in evacuation
หรือลายสลิดครับ
when the heat
มี3สีครับ ออกลูกครับ ออกลูก
waterfall
3ตัว
of waterfall
ได้เห็นตอนนั้นแล้วแปลกใจมากครับ แมวออกให้ลูกให้เห็น หลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาลกมัน
Of waterfall
เพราะหลายคนเชื่อว่าลกแมวเนี่ยให้โชคให้ลาภ
into channel
แต่ไม่ได้เอาครับ
quickly and
แมวตัวนี้ชื่อว่าทองกาว
violent
ทองกาวนี้เป็นแมวที่ว่า
And waterfall into
นิสัยดีมากครับ ไม่ดื้อ
channel Of waterfall
แต่ไม่ดื้อครับ
into Chiang Rai.
เขาออกลูกได้3ตัว
Waterfall, waterfall
และเพื่อนแมวอีกตัวหนึ่งเขาชื่อว่า
into Chiang Rai.
ทองอุไร
From waterfall
ทองอุไร
into Chiang Rai.
ลักษณะสีนวลเหมือนกันครับ
From waterfall into Chiang Rai.
สี มันได้เป็น3สี
Quickly and white lonely.
ทองอุไรก็ออกลูกเหมือนกันครับ
White lonely. Quickly and white lonely.
เวลาผ่านไปหลายเดือนครับ
And white lonely.
หลายเดือนผ่านไป
Into Chiang Rai.
ทองอุไรก็พาลูกออกมา หาอาหารตอนพักเที่ยงครับ
Lonely.
ขออาหารคนงานที่กินอาหารอยู่ ลูกของทองอุไรนี่มีลักษณะแปลกของเพื่อนครับ
Of waterfall
ผอม
Chiang Rai
มี3ตัวตัวหนึ่งผอมมากครับ
Of waterfall
ในตาเขามี
into Chiang Rai.
สีฟ้าครับ ตาสีฟ้าสวยงามมากครับ ทุกคนต่างเรียกว่า แมวตาเพชรครับ แมวตาเพชรหรือเพชรตาแมว
Into Chiang Rai.
ใครได้เห็นก็อยากจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
Of waterfall
แต่มีคนบอกว่ามันไม่ใช่แมวตาเพชรเพชรตาแมว
Chiang Rai.
แต่ว่าแมวมันเป็นต้อหินเจ็บตา
Of waterfall.
เพราะอาการป่วยของ น้องแมวตัวนั้น
Of waterfall
จึงได้หาอาหารลำบากครับ
into Chiang
การหาอาหารลำบากกินนมลำบาก
Rai.
ก็ทำให้ตัวผอมครับ
First, let's talk about
แมวตาเพชรตัวนั้น
the
หลายคนเห็นก็เลยอยากขอไปเลี้ยง
evacuation.
มีลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อของ เห็นเขา เขาเลยขอไปเลี้ยงครับ
Near the mall.
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นแมวตาเพชรอีกเลยครับ
Of waterfall into
ระยะเวลาผ่านไป30 ปี ก็ไม่เคยมีปรากฏเห็นแมวตาเพชรแบบนี้ครับ ที่ผ่านมา มีเพียงตัวเดียวเองครับ ลูกของทองอุไรแมวตาเพชร
First, let's talk about
หลังจากต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น
the evacuation.
ก็ไม่ปรากฏแมวตาเพชรครับ มีแต่แมวดำแมวขาว แมวลายเสือ ที่มาให้เห็นมาขออาหารครับ ตอนเที่ยงครับ
When you the mall.
แมวตาเพชรหรือเพชรตาแมว หลายคนเชื่อว่า
Of waterfall
แมวตาเพชร
into Chiang Rai.
หรือเพชรตาแมว จะนำโชคนำลาภมาให้ มีค่ามหาศาล
Evacuation.
เมื่อเจ้าแมวตายไปแล้ว
The great work of the world waterfall.
ตาที่เป็นต้อหินจะกลายเป็นหิน
Waterfall.
แข็ง
Chiang Rai quickly and rapidly.
เวลาผ่านไป 30 ปี ก็ไม่ปรากฏเห็นแมวตาเพชรหรือเพชรตาแมว
Mary Mary
แมวที่เกิดมาเป็นต้อหิน
Number 4
คือแมวตาเพชร
More
เมื่อตายไปแล้ว
Conditional
ก็จะเป็นก้อนหินใสที่เรียกกันว่าเพชรตาแมว ซึ่งโอกาสนี้จะเกิดมาน้อยมาก เป็นแมวตาเพชร1 ในล้านเท่านั้น ความเชื่อกันว่า ผู้ที่ได้ของแมวตาเพชรเพชรตาแมวนั้นจะต้องมี เป็นผู้ที่มีบุญบารมี และจะดลบันดาลให้เจ้าของมีโชคดี มีลาภยศถาบรรดาศักดิ์ นี่คือความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ แมวตาเพชรลักษณะแก้วใส หลังจากผ่านไป 30 ปี ที่นี่ก็ไม่มีแมวตาเพชรให้เห็นอีกเลยครับ
Thank you.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ